เราต่างหลงทางในความเปลี่ยวว้าง ผู้เขียนกงจียอง ยูจอง หญิงสาวฐานะดีมีชื่อเสียงจากการประกวดร้องเพลงและวาดภาพ แถมมีอาชีพเป็นครู แต่ใครจะรู้ว่าเธอเป็นขี้เมาตัวแม่ แถมมี skill ฝีปากแบบดุดันไม่เกรงใจใคร มีชีวิตอยู่ไปวันๆอย่างเบื่อโลกและพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วสามครั้ง ไม่ว่าจะเข้าพบการบำบัดจากจิตแพทย์เท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นจนสุดท้ายป้าของเธอ ซึ่งเป็นแม่ชี ได้ชวนเธอเข้าไปในสถานกักกันเพื่อหวังว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เธอเปลี่ยนใจ ได้เห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น สถานกักกันแห่งนี้มีนักโทษ ซึ่งเป็นนักโทษประหารชีวิต พวกเขาอยู่กันอย่างยากลำบากในสถานกักกันไร้ซึ่งความสะดวกสบาย มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะถูกประหารชีวิตวันไหน และที่นั่นเองเธอได้พบกับยุนซูชายผู้เป็นนักโทษประหารชีวิตในข้อหาข่มขืนและฆาตกรรม สถานกักกันแห่งนั้นได้สอนให้เธอรู้ถึงคุณค่าของชีวิต เงินทุกบาทที่เธอเสียไปกับค่าเหล้า มันอาจจะมีค่ามากพอที่จะทำให้คนบางคนใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นเดือนเดือน ทุกๆเวลาที่เธอเสียไปอย่างเรื่อยเปื่อย มันอาจจะหมายถึงวันสุดท้ายสำหรับใครบางคน และนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆของนายยุนซูและแม่หญิงยูจอง